ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ตอน ปาฏิหาริย์จากคำขอ ไม่ใช่เพียงแค่ความบังเอิญที่นำพาให้คุณเพชรและครอบครัวเกิดความศรัทธาหลวงปู่สวงอย่างเต็มหัวใจ จนต้องเดินทางมากราบสรีระหลวงปู่สวงณวัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษด้วยตัวเอง นี่อาจจะเป็นบุญสัมพันธ์ที่มีมาตั้งแต่อดีตชักนำให้คุณเพชรและครอบครัว ที่อาศัยอยู่ที่นครเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้มาพบเจอกับเรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆครั้งแล้วครั้งเล่า จนตอนนี้เชื่อและศรัทธาหลวงปู่สวงอย่างหมดหัวใจ ผมเชื่อว่าทั้งหมดนี้ เกิดจากความศรัทธาที่บริสุทธิ์ของคุณเพชรและครอบครัว ในคลิปก่อนคุณเพชรให้เกียรติทางช่อง ได้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่สวง ในคลิปนี้ทางช่องได้รับเกียรติจากคุณดาวศรีภรรยาของคุณเพชร มาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวงมากมายที่คุณดาวได้พบเจอกับตนเองมา เรามารับฟังเรื่องราวจากคุณดาวที่ให้สัมภาษณ์จากนครเวียงจันทร์กันเลยครับ สวัสดีครับคุณดาวครับก่อนที่คุณดาวจะ ศรัทธาหลวงปู่สวงมากๆเนี่ยเริ่มต้นมาเป็นยังไงที่ไปเจออะไรแบบไหนไปเจอรูปภาพหรือจากเขาเล่ามาหรือว่าจากที่ไหนที่ว่าเริ่มศรัทธาหลวงปู่สวงครับ
ก็ ปกติแล้วดาวเป็นคนที่ ชอบทำบุญอยู่แล้วศรัทธาพระทุกรูปอยู่แล้ว
อ๋อ ครับครับ
คือดาวก็ไม่จำแนกเนาะ
ครับ
ไปวัดไหนก็ทำบุญได้หมดก็ ทำที่ไหนก็ได้อะไรก็ได้ขอให้เราได้ทำบุญก็เป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้วค่ะ
ครับ ครับ อืมแล้วไปเจอหลวงปู่สวงได้ยังไงเริ่มแรก
อืม ก็สามีเป็นคนที่ไปเจอคลิปอาจารย์นั่นแหละ
อ๋อเหรอฮะอ่า
ค่ะ
ครับ
ก็สามีก็ได้ฟังมาตลอดฟังจน อี พี หนึ่งจนถึง อี พี ห้าหกร้อยอ่ะก็ฟัง
เหรอ
ฟัง ใช่ฟัง
<laughs>
ฟังแล้วก็มีความสุขก็
ครับ
ดาวก็อยู่กับเขาเนาะแล้วก็ฟังไปด้วยกันแล้วก็เออก็
อ๋อ
ฟังประวัติของหลวงปู่แล้วก็เริ่มศรัทธาศรัทธาก็สามี
ครับ อืม
มีความนับถือส่วนเราก็นับถืออยู่แล้วแหละนับถือทุกอาจทุกองค์
ครับ แล้วอย่างหลวงปู่สวงเนี่ยมีอะไรพิเศษไหมที่ว่าเรานับถือมากมีปาฏิหาริย์อะไรที่เราได้เห็น ทำให้เราศรัทธามากอ่ะ
อันนี้ดาวก็บอกไม่ถูกนะแล้วแต่ใครว่าที่จะศรัทธาและเห็นปาฏิหาริย์ของท่านหรือไม่แล้วแต่บุญของใครของมันเนาะอืมสำหรับดาวกับสามีก็คือทางสามีอ่ะก็คือเห็นหลายอย่างที่หลวงปู่แสดงปาฏิหาริย์โดยไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม
ประมาณนี้
แล้วตอนนี้ที่ที่บ้านที่เราอยู่นี่ก็มีรูปสักการะของหลวงปู่สวง หรือว่ามีเอ่อพระอะไรของหลวงปู่สวงบ้างไหม
เริ่มแรกที่สามีเริ่มศรัทธาท่านก็ไม่เคยรู้จักท่านนะก็ฟัง
อืม
YouTube ของอาจารย์นั่นแหละแล้วก็รู้จักท่านแล้วก็เริ่มศรัทธา
อืม
ก็ได้ไปเข้า Google แล้วก็ดาวน์โหลดเอารูปท่านออกมาใส่กรอบไว้ไว้หิ้งพระ
อืม
บูชา
อ๋อที่ว่าครั้งแรกที่ว่าไปปริ้นออกมาแล้วไม่ปริ้นไม่ได้แล้วต้องจุดธูปบอกหลวงปู่ถึงได้ปริ้นได้ใช่ไหมฮะ
ใช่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 อันเนี้ยดาวเป็นคนปริ้นเองก็คือพี่เพชรบอกว่าให้เอารูปหลวงปู่มาสักสองรูปแล้วปริ้นออกได้ไหมดาวก็เลย
เหรอ อืม
ก็ทำเหมือนเราเคยทำไม่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการอ่ะก็เลย
เออ
อยู่ๆก็มาเอารูปท่านมาใส่คอมพิวเตอร์แล้วก็ไปปริ้นปริ้นยังไงก็ปริ้นไม่ได้ปริ้นยังไงก็ปริ้นไม่ได้
อืม เออ
เออดาวก็เลยขอขมา ขอว่าปู่
อืม
หนูกับสามีขอรูปปู่รูปหนึ่งนะจะมาไว้สักการะบูชา แต่ก็ปริ้นได้แค่รูปเดียวอะรูปที่สองก็ปริ้นไม่ได้รูปที่สามก็ปริ้นไม่ได้ก็เลยเออโอเครูปเดียวก็รูปเดียวก็ได้รูปเดียวนั่นแหละ
อืม เหรอ อืม เหรอ
ไว้ในกรอบ
เราเราเราตั้งค่าอะไรผิดหรือเปล่า
ค่ะ ไม่นะ
เหรอ
ปกตินะก็ปริ้นออกมารูปเดียวรูปที่สองก็ปริ้นเหมือนเดิมแต่ก็ปริ้นไม่ได้
อืม เหรอ
ปริ้นออกมาเป็นกระดาษขาวเฉยๆค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้เรานึกได้ว่าเออมัน
เป็น
ปู่อาจจะ แบบอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะปู่อาจจะไม่ไม่อยากให้ปริ้น
ครับผม <laughs>
ออกมาเยอะ ขอแค่ใบเดียวก็ต้องใบเดียวมั้งเราขอไปแค่ใบเดียว
เออ อืม แล้วก็ ยังไงถึงได้เดินทางมาที่เมืองไทยอ่ะ ตั้งใจมากราบหลวงปู่เลยเหรอหรือว่ามาธุระด้วย
อันอันนี้มันเป็นความตั้งใจของน้องดาวกับสามีอยู่แล้วค่ะคือได้อธิษฐานเอาไว้อะ
เหรอ อืมอืม
ว่าถ้าหากว่าลูกประสบผลสำเร็จอะไรสักอย่าง
อืม
ถ้าหากว่าลูกอ่าก็คือได้ให้สัญญากับหลวงปู่ว่า
อืมอืม
อยากได้เหรียญอยากได้อะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับหลวงปู่อะ
อืม
ถ้าได้มาแล้วถ้าลูกได้ของของหลวงปู่มาจริงๆก็คือพวกลูกจะขอไปกราบสรีระหลวงปู่
อืม
ถ้าหลวงปู่ ให้มาประมาณนี้อยู่ๆก็พี่เพชรติดต่อหาอาจารย์ไพโรจน์ท่านก็มีความเมตตาฝากพระของหลวงปู่มาให้ฝากอ่าผ้าจีวรมาให้
อืม อืมแล้วก็
แล้วก็
แล้วยังได้ลูกแก้วอีกด้วยโอ้โหสุดยอดเลยนะน่ะ
ก็ได้ลูกแก้วจากคำหมากของท่านด้วย
อืม
และ ก็ยังไม่เก็บเงินค่าขนส่งอีกแล้วก็ดาวก็บอกว่าอาจารย์ให้หนูบูชาเท่าไหร่ก็บอกได้นะคะ
อืมอืม
อาจารย์บอกว่าไม่ต้องคือทุกอย่างอยากจะให้ไม่ต้องเสียอะไรแล้วก็
อืม
มันเป็นปาฏิหาริย์ที่ น่าเหลือเชื่ออาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเราไม่เคยรู้จักกันเราไม่ใช่ญาติพี่น้องเราไม่ใช่อะไรกันเลยอยู่ๆทำไมเขามาดีกับเราขนาดนี้
อืม ใช่ มันต้องมีความผูกพันหรือว่ามีบุญสัมพันธ์กันนะถึงจะได้แบบนี้ก็เหมือนกับพี่อู๋เหมือนกันที่ว่าบางครั้งถ้าหากเราเจอใครสักคนหนึ่งที่เขามีความศรัทธาหลวงปู่สวงเป็นอย่างมาก เราก็พร้อมที่จะเอาของเราให้เขา อืมเราต้องดู
อืม
ดูเจตจำนงของเขาก่อนว่าเออเขาเป็นยังไงเขาอะไรยังไง อืม
ถามว่าศรัทธาไหม ดาวอ่ะเคารพและศรัทธาจากใจจริงๆค่ะแต่ส่วนสามีนี่คือปฏิบัติกับท่านเลยแหละแบบได้รูปท่านมันก็คอยไหว้คอยอ่าปู่ชอบอะไรเขาก็เอาไปวาง
อืม
ให้แบบเอาใจใส่มาก
อืมอืมอืม
คือสิ่งที่แปลกตอนที่ไม่ได้ ไม่ได้รูปท่านไม่ได้อะไรท่านมาเลยก็คือเริ่มปฏิบัติอ่ะก็คือพี่เพชรซื้อเอ็มร้อยห้าสิบ
อืม
แล้วก็เอาข้าวหลามเอาข้าวหลามเอ็มร้อยห้าสิบไปไหว้ที่ห้องพระปกติห้องพระดาวก็เป็นห้องพระโล่งๆที่
อืม
หนูหรือว่ามดอะไรจะเข้าได้ประมาณนี้
เหรอ
ถ้าเป็น
อืม
ใช่ขนาดเป็นดอกไม้นะดอกดาวเรืองนะเอาไปไหว้ไม่เกินสามวันหนูก็ไปทำกระจุยหมดเลยบางครั้งอะในหิ้งพระอะ
อืม เหรอ อ๋อ
ใช่
ไอ้หนูหนูเยอะที่นั่นหนูเยอะเหรอ
ใช่หนูมันก็ไม่เยอะแต่มันก็อยู่ตามบ้านมันมีมดมีหนูอะไรด้วยเพราะห้องห้องเราไม่ใช่ห้องแอร์ที่ว่าปิดสนิทไง
เหรอ อ๋อ
ทีนี้ก็พอเอาข้าวหลามเอาเอ็มร้อยห้าสิบไปไหว้ปู่ทุกวันเนี่ย
อืม
แปลกมากอาจารย์คือแม้แต่มดตัวเดียวแม้แต่อะไรก็ไม่ไปแตะเลย
อืม
อยู่เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็เวลาเราลาปู่ออกมาไว้ข้างนอกแป๊บเดียวมดก็เต็มละเข้ามากินเต็ม
อืม เออ
ประมาณนี้
เออ เออนี่แปลก
อันนี้เป็นเรื่องแปลกทุกวันเลย
ใช่ใช่ใช่แปลกมากมันเป็นเหมือนปาฏิหาริย์เลยนะเนี่ย
ใช่
แล้วแล้วจากย้ายย้ายจุดย้ายจุดมันไกลกันไหมจากที่เอาไปวางให้หลวงปู่ก่อนแล้วกับย้ายมาข้างนอกมันไกลกันไหม
ไม่ไกลค่ะอาจารย์
เหรอ
มันก็มีโต๊ะโต๊ะโซฟาที่นั่งรับแขก
อืม
กับห้อง มันติดกันอยู่แล้วไม่ไกลกันค่ะ
เหรอ
อยู่นี่แหละ
อื
ค่ะ
มอืม
ใช่ปาฏิหาริย์มากๆเลยค่ะแล้วก็ มีหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะมันบางบางอย่างก็จำไม่ได้บางอย่างที่เราขัดสนเดือดร้อนมีความจำเป็นอะไรก็
อืม
จับรูปท่านขึ้นมาหลังจากที่ได้เราเก็ตท่านมาแล้วก็จับรูปท่านขึ้นมาขอนะปู่ขอบางครั้งก็ผ่านไปด้วยดีอันนี้ถือว่าปู่อะใครไม่เชื่อแต่ว่าดาวกับสามีเชื่อเรื่องนี้แล้วก็ศรัทธา
อืม เหรอ ใช่ ใช่
เราก็ไม่ได้พูดให้ใครฟัง
ทุกคน เกือบจะทุกคนเลยที่ดูในช่องของผมทุกคนจะมีความศรัทธาหมดแล้วทุกคนก็จะได้อย่างที่เขาขอด้วย ก็เป็นสิ่งที่แปลก
ใช่ค่ะอาจารย์
อืม
ศรัทธาท่านมาเนี่ยก็คือขอท่านว่า คนไหนไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตอันนี้เห็นเห็นจะๆเลยเห็นกับตาเลย
อืม
พี่เพชรก็มาอธิษฐานจิตกับหลวงปู่
จากคำขอที่คุณเพชรขอต่อหลวงปู่สวง ในเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ สำหรับผู้ที่มาทำให้ครอบครัวของคุณเพชรเกิดความทุกข์ใจ แล้วหลวงปู่สวงก็ให้ตามที่คุณเพชรขอ ซึ่งก่อนหน้าที่คุณเพชรจะขอหลวงปู่สวงนั้น มันไม่มีวี่แววว่าจะเกิดขึ้นได้เลย แต่พอขอหลวงปู่สวงได้ไม่นานความทุกข์ใจ ที่อยู่กับครอบครัวมานานนับสิบปีก็คลี่คลายไปด้วยดี
ใช่ท่านก็จะเราเชื่ออย่างนี้นะว่าหลวงปู่ท่าน ท่านไปทุกที่ได้จริงๆอ่ะ
ใช่ใช่
เชื่อ
โอ้ยหลวงปู่ไปหมดนะเยอรมงเยอรมันไต้หวันเกาหลีไปหมดเพราะว่าสมาชิก เอฟ ซี พี่อู๋เยอะไง เล่าให้ฟังเลย
อืม ค่ะแต่สามีดาวเนี่ยโอ้โหฟังคลิปอาจารย์คืนไหนไม่ได้ฟังคลิปอาจารย์นะเขาไม่นอนหรอก
<laughs> เป็นไอ้คลิปนี้เป็นยานอนหลับเหรอไม่ฟังมันหลับไม่ได้ <laughs> เออ
ดาวยังแซวเขาเลยว่าโอ้โหอาจารย์อาจารย์น่ะเสน่ห์แรงขนาดนี้เหรอพี่เพชรต้องอยากฟัง ฟังทุกตอนเลยนะไม่พลาดเลยดาวบอกว่า
อืม เออ
ฟังแล้วกดไลค์หรือเปล่าเนี่ย
เออ
เราบอกกด
บอกบอกคุณเพชรบอกว่าเนี่ยโดนโดนโดนพี่อู๋ป้ายยาแล้วโดนติดแล้ว
นั่นแหละ
<laughs> อืมแล้วมีอะไรอีกไหมครับปู่มีอะไรที่อภินิหารที่เราแปลกๆอ่ะ
มีมีหลายเรื่องค่ะอาจารย์
เหรอ
ยกตัวอย่างเช่นพี่เพชรไปท้าปู่แล้วก็ไฟไหม้ฐานดอกไม้
ไปท้าปู่
ไหม้
อ๋อที่บอกว่า <laughs> เห็นให้คุณเพชรเล่าเอออืม
ใช่ ใช่ ดาวงงมากงงจริงๆเลยไม่รู้ว่าพี่เพชรได้ส่งคลิปตัวนั้นให้อาจารย์ดูยัง
ตรงตรงไหนนะ
ตัวที่ตอนไฟไหม้อ่ะ
อ๋อตรงพานน่ะเหรอ
คลิปที่เป็นภาพนิ่งด้วยมีวิดีโอด้วยดาวถ่ายวิดีโอไว้
เอ้ย มีมีวิดีโอเหรอไม่เห็นนะ
มีค่ะไม่ทานดอกไม้อะอาจารย์ดอกไม้อยู่ข้างบนแล้วก็
เออเออเออ อืมอืม
ข้างล่างก็เป็นไม้
อืม
แต่ตรงกลางทานเนี่ยมันก็เป็นพลาสติกที่แข็งมากเลยนะกว่าจะเอา
เอ้ย มันมันข้างๆ มันอยู่ใต้ใต้พานไม่ใช่เหรอทางด้านใต้ของดอกไม้ใช่ไหมที่วางอ่ะใช่ไหมที่ไหม้อ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม แต่พานนี่มันเป็นพานอะไรพลาสติกใช่ไหม
พลาสติกแต่เป็นพลาสติกแข็งนะพลาสติกเนื้อแข็งอ่ะ
อืม
เราจะเอาเทียนหมดเล่มหนึ่งไปจุดเนี่ยไม่ไหม้แน่นอนค่ะอาจารย์
อืม
สัญญาได้เลยว่าไม่ไหม้แล้วมันไปไหม้ได้ยังไงแล้วใครไปจุดงงมากเลยไหม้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 ข้างกลางแล้วก็ข้างบนน่ะดอกไม้ยังอยู่เหมือนเดิม
อืม ไม่ใช่ว่ามันไหม้อยู่ก่อนแล้วเหรอหรือหรือไหม้เห็นเห็นเลย
ไม่เห็นเห็นเลยแหละไม่เห็นเห็นเลย
เหรอ โอ
พี่เพชร้นี่วิ่งออกจากห้องพระเลยแหละ
เหรออืม
ใช่
แล้วไปไปท้าอีท่าไหนอ่ะ
อ้าวพี่เพชรก่อนจะนั่งสมาธิ ตอนนั้นก็เพิ่งศรัทธาหลวงปู่แล้วก็เอารูปหลวงปู่ไปตั้งแล้วก็จะนั่งสมาธิแล้วพี่เพชรบอกว่าถ้าหากว่าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ ตามที่ YouTube ของอาจารย์เรืองชัยจริงๆอ่ะขอเห็นปาฏิหาริย์อะไรจากปู่สักอย่างได้ไหมประมาณนี้อ่ะ ไปท้าปู่แบบนี้แหละ
อืม
นั่งสมาธิอยู่ก็ได้ยินได้ยินกลิ่นขิวๆแล้วก็ร้อนร้อนร้อนเขาก็มือลืมตาออกมาเขาโดดเลยนะไฟไหม้
อืม เหรอ อืม ที่นี่เชื่อยัง <chuckles> อ่ะเดี๋ยวเนี่ย
นี่เทียนอยู่
วันหลังบอกคุณเพชรอย่างนี้ท้าใหม่อ่ะถ้าหลวงปู่นั่นจริงอภินิหารจริงเขกหัวผมแรงๆหน่อย
โดนเลยแหละใช่ไหม
<laughs> เห็นเขาบอกว่าเทียนเนี่ยมันห่างจากพานด้วยเหรอสามสี่สิบเซนเหรอ
อ้าวเรามีวิดีโอเดี๋ยวส่งวิดีโอให้อาจารย์ดู
เออ
เทียนอะอยู่ข้างบนพานนะเทียนอะเป็นเทียนเทียนเทียนเล่มบาบยาวๆอ่ะเทียนเล่มแบบที่หกสิบเซนอ่ะ
นั่น เออเออ เทียนเทียนขาวๆหรือเหลือง
เทียนขาวเทียนยาว
อ๋อ อืม
ยาวกว่าทานขึ้นมาประมาณสิบเซน แล้วไฟก็อยู่ข้างบน
เทียนเทียนใหญ่เหมือนกันนี่นะใช่ไหม
ใช่
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ที่ไฟตรงนั้นจะหยุดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ มันห่างกันสามสี่สิบเซนเนี่ยมันไม่น่าจะไปติดตรงนั้นได้อะ
ไฟยังอยู่เหมือนเดิมไฟในเทียนยังอยู่เหมือนเดิมไม่เป็นอะไร
อืมอืม
แต่ดาวไม่รู้ว่าไฟที่ไหนไปไหม้ขันตรงนั้นนะ
อืม ไม่ผ่านใช่ไหมไม่ผ่านทั้งล่างใช่ไหม
ใช่
เพราะรูปที่เห็นรูปมันมันมันดำดำ
ถ่ายวิดีโอเอาไว้แต่ว่าเป็นวิดีโอตอนที่ดับไฟแล้วตอนไฟลุกนี่ไม่กล้าถ่ายตกใจอ่ะ
เหรอ
ก็ตกใจ
อ๋อ
ถ่ายไม่ทันก็เลยถ่ายดาวถ่ายวิดีโอเอาไว้มันจะมันจะเห็นเทียน เทียนที่เราจุดอ่ะมันก็ยังยังอยู่เหมือนเดิมค่ะอาจารย์ยังยังใต้ติดเหมือนเดิมไม่เป็นอะไร
อืม อืม
แต่ดาวงงแปลกใจมากๆเลยว่าเอาเทียนที่ไหนไปไหม้ข้างล่างอะ
ใช่ใช่แล้วแล้วเราเห็นไหมว่าพานเนี่ยมันมีควันขึ้นอะไรมีเห็นไหม
เป็นไฟลุกบุ๊บบุ๊บบุ๊บเลยอ่ะอาจารย์
ที่ที่พานเนี่ยนะ
ใช่ข้างล่างนั่นน่ะ
ว่า อุ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
น่างงไหมเป็นไฟเป็นไฟแบบเปลวไฟลุกปุ๊บปุ๊บเลยพี่เพชรก็เคี่ยวไปดับรีบไปดับอะค่ะก็มาเรียกเราไปดู
อืม อืม
ว่ามาดูนี่เกิดอะไรขึ้นเราก็มานั่งสังเกตดูว่า เอ๊ะมันไหม้ได้ยังไงมันไม่น่าเป็นไปได้นะมันมันแปลก่มากก็ถามเขา
อืม ใช
พี่เพชรไปทำอะไรผิดมาไหมไปทำอะไรไหมเขาก็บอกว่าขอโทษเมื่อกี้ท้าหลวงปู่อยู่เออนั้นใช่แล้วแหละต้องคิดอะไรมากเราว่านี่แหละ
อืม แล้วจากพานไม่มีอะไรอีกไหม
มีปาฏิหาริย์ที่ มีครั้งหนึ่งที่มีน้องบุญธรรม อ่ามาจากประเทศไทยแล้วก็ เอาพวก อ่าสินค้า มาสาธิตที่กองประชุมที่ลาวที่จะกลับไปฝั่งไทยก็ข้ามด่านเนี่ย
อืม
มันมีสินค้าประมาณสามสี่ลังในหลังรถ
อืม
แล้วสินค้านี้เป็นสินค้าเอามาสาธิตไม่เจตนาที่จะเอามาขาย
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะฝากไปก็ไม่ได้ก็เลยเอาใส่รถส่วนตัวไป
อืม
ไปถึงด่านพอดีตำรวจก็มาเปิด
อืม
เปิดเห็นของปุ๊บก็บอกว่าหยุดเลยเอารถไปจอด สินค้าเป็นกาแฟอะค่ะอาจารย์กาแฟสำเร็จรูปปกติเราจะนำสินค้าเข้าประเทศไทยเราก็ต้องผ่านภาษีใช่ไหมเราขนเองไม่ได้เราต้องให้ภาษี
อืม
นำเข้าประมาณนี้แหละตำรวจเรียกพี่เพชรก็ลงรถไปแล้วก็คิดในใจนั่นแหละพี่เพชรคิดในใจว่าวันนี้อะต้องโดนจะจะแล้วแหละยังไงก็โดนปรับพี่เพชรก็เลย
อืม
จับเหรียญหลวงปู่มา หลวงปู่ช่วยลูกด้วยอยู่ๆตำรวจก็เดินเฉยๆมาเลยเดินมา
เออ
บอกว่าพี่ไปเหอะเอางง
อืม
ใช่พี่พี่ไปเหอะไม่เป็นไรคราวหน้าเราไม่ต้องเอาใส่รถมานะเอาอะไรวะงงแล้วก็รีบขึ้นรถพาไปเลย
อืม อืม
ถามพี่เพชรอ้าวพี่เพชรทำไมไม่เอาเรื่อง
เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังวันไหนว่างๆจะไปเที่ยวหนองคาย เอ้ยไปเที่ยวที่บ้านคุณเพชรมั่งนะ อืม
ยินดีค่ะ จากนั้นก็โทรหา ยินดีมากเลยค่ะ
<laughs>
มาเลยค่ะ
ปาฏิหาริย์ที่หลวงปู่สวงช่วยลูกหลานนั้น ไร้ซึ่งพรมแดน เปรียบเสมือนกับบ้านพี่เมืองน้อง ดังเช่นลาวกับไทย ที่ทางช่องเอ่ยปากอยากไปเที่ยว ทั้งฝ่ายน้องทั้งสองก็เอ่ยปากยินดีต้อนรับอย่างเต็มใจ สำหรับการเอ่ยปากท้าหลวงปู่นั้น ทางช่องขอบอกกับทุกท่านว่า การท้าหลวงปู่นั้น ท่านท้าได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เหมือนดังที่ผมเคยท้าหลวงปู่มาแล้ว และผมก็ได้จริงๆ ทำให้เราประจักษ์ว่า ปาฏิหาริย์หลวงปู่นั้นมีจริง ส่วนท่าน ที่มีความสงสัยว่าผมท้าหลวงปู่ว่าอย่างไร ขอให้ท่าน ลองไปหาฟังจากคลิปก่อนๆที่ผมเคยเล่าเอาไว้ อีลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ